2ตัว3ตัวมาครบไอ้ไข่ให้เลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่ ที่ จังหวัดพะเยานะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดโสมนัสตุ้มท่านะคะ วันนี้มีพิธียกช่อฟ้านะคะ ชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ ต่างเดินทางมาร่วมพิธียกช่อฟ้าศาลาไอ้ไข่ รวมทั้ง ขอโชคขอลาภไอ้ไข่กันอย่างคึกคักเลยนะคะ โดยวัดโสมนัสตุ้มท่านี่นะคะ อยู่ที่ตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ ที่ผ่านมามีคนได้โชคได้ลาภจากไอ้ไข่ จำนวนมากแล้วนะคะ แล้วชาวบ้านก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ในการสร้างศาลาเพื่อเป็นที่ประดิษฐานไอ้ไข่ และก็พระพุทธรูป รวมทั้ง เทพเทวาต่างๆนะคะ ไว้ที่ศาลาแห่งนี้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในขณะทำพิธีมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวมากนะคะ แต่ขณะที่จะนำช่อฟ้าขึ้นติดตั้งนะคะ ได้มีเมฆมาบดบังแสงอาทิตย์นะคะ อย่างน่าอัศจรรย์นะคะ สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่ไปร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานดังกล่าวนะคะ มีการจุดประทัดกว่า 3,000 นัดเลยนะคะ แน่นอนนะคะ ชาวบ้าน เมื่อ ทำพิธีเสร็จมีการจุดประทัดนะคะ เลขหางประทัดที่ปลิวมานะคะ คือเลข 068 แล้วก็ 15 นะคะ 068 แล้วก็ 15 นะคะ ชาวบ้านนี่แห่ซื้อลอตเตอรี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะ เหมาทุกแผงที่มีในร้านเลยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับวัดโสมนัสตุ้มท่านะคะ ที่มีไอ้ไข่นะคะ หลังจาก อัญเชิญมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มาตั้งไว้ในบริเวณวัดนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีชาวบ้านบรรดาคอหวย เดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภไอ้ไข่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ มีคนจำนวนมากได้โชคได้ลาภจากไอ้ไข่นะคะ แล้วก็จนเป็นที่ฮือฮา แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนแพร่หลายในแถบภาคเหนือนะคะ ล่าสุดได้ชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างศาลาเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระราหู พระศิวลีรูปปั้นพระเกจิดังรวมทั้งไอ้ไข่นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ